จากการสำรวจความต้องการของประชาชน ที่อยากให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน เป็นเรื่องเร่งด่วน พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้อำนวยการศูนย์การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2559 จะต้องดำเนินการสร้างความเข้าใจกับเครือข่ายระดับชุมชน โดยจะขอความร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม คณะรัฐมนตรีได้มีมติมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงาน ปปส. ได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกร่างแผนประชารัฐร่วมใจ สร้างหมู่บ้านมั่นคงปลอดภัยยาเสพติด พุทธศักราช 2559 ถึง 2560 กำหนดเป้าหมาย พื้นที่ปฏิบัติการในหมู่บ้านชุมชน 81,905 แห่ง ครอบคลุมทั้งพื้นที่ชายแดน พื้นที่ตอนใน และชุมชนเมือง และได้นำเสนอแผนต่อที่ประชุม ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ ครั้งที่ 1/2559 ให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2559 แผนประชารัฐร่วมใจ สร้างหมู่บ้านมั่นคงปลอดภัยยาเสพติด เป็นแผนบูรณาการในการยึดพื้นที่และประชาชนเป็นเป้าหมาย ครอบคลุมทุกมาตรการ ทั้งด้านการป้องกัน บำบัดรักษา ปราบปราม โดยดำเนินการอย่างสอดคล้อง ประสานทั้งด้านการป้องกันในโรงเรียน ผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการ และการบำบัดรักษา ติดตามช่วยเหลือหลังการบำบัด และการจัดกำลังภาคประชาชนในหมู่บ้านชุมชน ให้สามารถเฝ้าระวัง ดูแลปัญหา ซึ่งจะขับเคลื่อนควบคู่ไปกับแผนปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัย 6 ประเทศ ระยะ 3 ปี พุทธศักราช 2559 ถึง 2561 ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2559 ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาการผลิตและลำเลียงยาเสพติดในภูมิภาค โดยมีแนวทางการดำเนินงานสำคัญดังนี้ กอรมน สร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งตามแนวชายแดน โดยชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน ชพส 112 ชุด ปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดน 1,120 หมู่บ้าน และชุมชนใน 28 จังหวัด กระทรวงมหาดไทย โดยจังหวัด อำเภอ จัดชุดปฏิบัติการตำบลเข้าถึงหมู่บ้านชุมชน ประกอบด้วย ปลัดอำเภอประจำตำบล ปลัดอบต. ตำรวจชุมชน ทหาร ครู หรือบุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข เข้าไปรณรงค์ในหมู่บ้านชุมชน ร่วมกับชุดปฏิบัติการกองกำลังรักษาความสงบ กกลรส รณรงค์ทำความเข้าใจ จัดประชาคมหมู่บ้าน ค้นหาผู้เสพผู้ติด และป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน และสถานประกอบการ ร่วมกับผู้นำและอาสาสมัครในหมู่บ้านชุมชน เพื่อชักชวนค้นหาผู้เสพผู้ติด และผู้ค้ายาเสพติด ให้เข้าสู่กระบวนการต่อไป กระทรวงกลาโหม สนับสนุนงานด้านการข่าว ตรวจสอบกลั่นกรองเจ้าหน้าที่รัฐ และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สนับสนุนกำลังปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดชุดกำลังหน่วยเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติด และดำเนินงานป้องกันตามโครงการครู DAR โครงการ1ตำรวจ1โรงเรียน กระทรวงสาธารณสุข สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์คัดกรองและสถานบำบัด ให้สามารถรองรับและบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดได้อย่างมีคุณภาพและทั่วถึง กระทรวงศึกษาธิการจัดระบบข้อมูลในสถานศึกษา ส่งเสริมกิจกรรมการป้องกันและเฝ้าระวังให้คำปรึกษาแนะนำแก่นักเรียนนักศึกษา กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พัฒนาระบบข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษา ร่วมขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาเยาวชนในพื้นที่ กระทรวงแรงงาน จัดระบบข้อมูล ส่งเสริมสนับสนุนอาสาสมัครแรงงานในสถานประกอบการ สร้างโรงงานสีขาว และพัฒนาให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน แก่ผู้ผ่านการบำบัดรักษา กรุงเทพมหานคร มอบหมายเจ้าหน้าที่เขตเป็นชุดปฏิบัติการร่วม เพื่อปฏิบัติงานร่วมกับกกลรสประจำเขตปฏิบัติภารกิจด้านรณรงค์ในหมู่บ้านชุมชนของกทม และส่วนที่กำลังร่วมกับสำนักงานปปส.ตำรวจและทหารเข้าปราบปรามยาเสพติดในชุมชนที่มีปัญหารุนแรง สถานการณ์ปัญหาในหมู่บ้านชุมชนประการหนึ่งได้แก่ การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องมีผลประโยชน์ จึงได้กำหนดเป้าหมายการลดระดับ และขจัดอิทธิพลของกลุ่มค้ายาเสพติดเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นลำดับแรก โดยสอปส.จัดชุดปฏิบัติการด้านการข่าวและปราบปรามผู้ค้ารายสำคัญ รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งได้กำหนดให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนต้องใส่ใจและรับผิดชอบไม่ให้มีปัญหาการค้าและแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ หากพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปฏิบัติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือปล่อยปละละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ ให้ผู้อำนวยการสอปส.นำเสนอหัวหน้าคณะรักษาความสงบใช้อำนาจตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 เพื่อดำเนินการทางวินัยและทางการปกครอง ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยปละละเลยด้านการปราบปราม เจ้าหน้าที่จะต้องจัดทำข้อมูลข่าวสารผู้ค้าและผู้เสพรวมทั้งตรวจสอบกลั่นกรองและดำเนินการต่อเรื่องร้องเรียนและปราบปรามผู้ค้าและผู้จำหน่ายในพื้นที่ หากในพื้นที่ใดมีการค้าและจำหน่ายยาเสพติด เมื่อผอ.สอปส.ได้มีหนังสือสั่งการในส่วนราชการหรือหน่วยงานดังกล่าวดำเนินการสืบสวนจับกุมหรือติดตามสถานการณ์ หากยังคงมีการค้าและจำหน่ายในพื้นที่อีก ภายในระยะเวลา 30 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งให้ถือว่าผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบพื้นที่นั้นปล่อยปละละเลย ด้านการป้องกันหากหน่วยงานไม่สำรวจข้อมูลผู้เสพผู้ติดปกปิดสภาพปัญหาการแพร่ระบาดและไม่ใส่ใจในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาในสถานศึกษาเยาวชนนอกสถานศึกษาและสถานประกอบการถือว่าปล่อยปละละเลย ด้านการบำบัดรักษา หากมีผู้ประสงค์จะเข้ารับการบำบัดรักษาแต่ไม่ดำเนินการคัดกรองบำบัดติดตามช่วยเหลือให้เหมาะสมกับสภาพอันควร ถือว่าปล่อยปละละเลย ทั้งนี้ โดยมีคณะทำงานร่วมระหว่างหน่วยงานตรวจสอบและการกรอง และสอปส.จะมีหนังสือสั่งการให้ส่วนราชการและหน่วยงานให้ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดต่อไป เพื่อให้การขับเคลื่อนแผนเป็นไปอย่างมีคุณภาพนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง จึงได้จัดให้มีคณะตรวจติดตามนิเทศการดำเนินงานทั้งในพื้นที่ระดับภาคและระดับจังหวัด รวมทั้งการสำรวจประเมินผล โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติและสถาบันวิชาการการดำเนินงานตามแผนนอกจากจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดของสังคมไทย ยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน ลดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน สร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ ขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนำประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไป ประชารัฐร่วมใจชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติด